สวัสดีค่ะ มาเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ ย่าก็มาทำผัดซีอิ๊วให้หมวยนะคะวันนี้ แล้วย่าก็ขี้ลืมนะคะทุกคน ย่าไม่รู้เอาพริกไทยไปวางไว้ตรงไหนเนาะ ห่อพริกไทยนะ ย่าก็เลยต้องใช้แต่กระเทียมเจียวเนาะ ให้หมวยนะคะ ย่าก็จะใส่หมูนะคะ วันนี้ไข่ก็ไม่มีนะคะ เข้าบ้านมาแล้ว อ้าวลืมซื้อไข่ ไข่หมดค่ะ อันนี้เป็นเต้าเจี้ยวนะคะทุกคน ก็ใส่เต้าเจี้ยวไปหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะคะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ กลัวฝีมือตัวเองไม่ถึงนะคะ จะใส่ผงชูรสไปหน่อยนึงนะคะ อันนี้เป็นเส้นใหญ่นะคะที่ย่านึ่งแล้วนะคะ เส้นใหญ่นี่ก็ย่าซื้อตั้งแต่อาทิตย์ก่อนที่มาทำราดหน้านะคะ แล้วก็ผัดซีอิ๊วไปอีกรอบหนึ่ง แล้วอันนี้ก็เหลือเท่านี้นะคะ ก็จะผัดให้หมวย1จานนะคะ หน้าตาพอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูรสชาติกัน ย่าก็เติมน้ำปลาไปหน่อยนะคะ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะทุกคน หมวยไม่ค่อยกินผักอื่นนะ ย่าก็เลยใช้ผักกาดขาว ก็จะ ผัดให้ ผักมันสุกสักหน่อยนะคะ เพราะว่า กึ่งดิบกึ่งสุกหมวยก็ไม่กินอีกแหละ กลับมาหมวยก็จะหิวเลย เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง รีบทำไว้ให้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ ผัดซีอิ๊วง่ายๆนะคะ ของย่านะคะ สองคนย่าหลานเนาะก็ไม่ได้กินอะไร ให้มันยุ่งยากมากมายนะ แค่นี้ก็ พอแล้วค่ะ ย่าก็จะปิดแก๊สก่อนนะคะทุกคน ผักสลบดีแล้ว ย่าก็จะ ตักใส่จาน ผัดซีอิ๊ว กระทะนี้ก็จะเป็นของหมวยคนเดียวเลยค่ะ เส้นมันร้อนนะคะทุกคน ย่าก็พยายามให้เส้นน่ะมัน ไป ทับผักไว้เนาะ มันจะได้ สุกดีๆ หมวยจะได้กินง่ายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่ให้ย่ามานะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่เป็น ราดหน้า ผัดซีอิ๊วของหมวยนะคะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ย่าก็จะไป เอาวางแล้วก็เอา ฝาชีครอบไว้ก่อนเนาะ นางมาจะได้กินร้อนๆ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ย่าก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกท่าน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ